BNI คือการรวมผู้ประกอบการครับ โอกาสทางธุรกิจซึ่งมอบให้แก่กันโดยไม่คิดค่าคอมมิชชั่นแต่อย่างใดครับ
ค่ะมาเป็นสมาชิกที่ Mastery แห่งนี้ค่ะ เราได้ตลาดที่ใหญ่ขึ้น เราจะมีเพื่อนๆสมาชิกนะคะ ช่วยแนะนำลูกค้าให้กับเราเป็น referral marketing ที่ได้คุณภาพ
ค่ะเราได้ทำการขยายตลาดนะคะ ด้วยพลังทวีของ Connection ค่ะ หรือว่าระบบ Referral Marketing นะคะ
ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่ายอดธุรกิจเพิ่มขึ้นจากเดิมเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดในระบบ บี ไอ Connect ของปายมีสูงถึง สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน BNI นะคะเพื่อนๆ หนึ่งได้ connection มากมายเลย
หากใครนะคะกำลังมองหาช่องทางนะคะทำ marketing ใหม่นะคะ BNI Mastery นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากค่ะทำให้ท่านนะคะได้พบกับเจ้าของธุรกิจที่หลากหลายนะคะ และทำให้ท่านนะคะได้มีโอกาสนะคะ ได้รับธุรกิจจากการแนะนำและบอกต่ออย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านโครงสร้างของ BNI ค่ะ ขอบคุณค่ะ